ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พบกับช่อง Jum y นะ วันนี้มารีวิวบ้าน Minecraft นะคะ อันนี้เป็นชาวบ้านของเราเองนะ ไปดูต่อกันเลย อันนี้ก็เป็นข้างในปราสาทอาณาจักรนะคะ ก็ได้แค่นี้แหละ และนี่ก็คือสวนหมู สวนสัตว์ของเรา และนี่ก็คือศาลาของเรานะคะ ศาลาพักกาย และนี่ก็คือห้องนอนของเราเอง ช่วยกันติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ มีของเก็บเยอะแยะมากมาย มีเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะคะ เราไปดูข้างตรงข้างๆบ้านนี้ อันนี้ก็คือสนามประลองอาวุธของเราเองนะคะ มันก็จะมีหลายอย่างหลายรูปแบบเลย ส่วนข้างนอกนะคะ ข้างนอกก็ไม่มีอะไรมากเลย มีแค่ชาวบ้านปกติธรรมดา
เราขำเราจะแกล้งขวัญข้าวนะ
อันนี้ก็คือ
เราบอกว่าพี่เซอันไลฟ์สด
อันนี้ก็คือเอ่ม
แต่จริงๆแล้วเขาไลฟ์สดไปนานแล้ว
ทหารของเราเองนะคะไว้ป้องกันรักษา อันนี้สมมติเอานะทุกคน อย่าอินกันไปนะ
ขวัญข้าวบอกว่าไม่เห็นมีเลย
นี่รวมอาณาจักรของเรานะคะ นี่มีคูน้ำด้วยนะ เป็นทางเลย เพื่อเอาไปป้องกันสัตว์หรือศัตรูนะคะ ที่แบบบุกเข้ามาในเมืองเรา มันจะได้ผ่านคูน้ำมาก่อนค่อยเมืองเรานะคะ เหมือนทุกคนอาจจะคุ้นๆเหมือนอาณาจักรอยุธยา หรือหรือสุโขทัยนะคะ มันก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ได้ต้นแบบมาจากนั้นแหละค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสร้างบ้านชาวบ้านกันอีกนะ นี่เห็นไหมเรามาสร้างบ้านชาวบ้านกันอีก จริงๆเราจะสร้างให้มันเยอะนะคะ เพราะที่ไม่พอ เราจะเริ่มสร้างบ้านกันเลยนะคะ เริ่ม เริ่มจากใส่โครงสร้างบ้านก่อนนะคะ ต่อโครงสร้างบ้านตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นหลังคานะคะ สามารถ คิว แอนด์ เอ ถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ปิดทองแรงใจ พยายามสู้ในกระแสไฟ เรามาเลือกอุปกรณ์กระจกกันก่อนเลยนะคะ ใส่กระจกเข้าไปในหน้าต่างเลย มันก็จะคล้ายๆร้านค้าหน่อย เพราะเราจะสร้างเป็นแบบร้านค้าสมัยก่อน เคยดูละครจักรจักรวงศ์วงศ์ปะ นั่นแหละ แบบมันจะมีร้านค้าชาวบ้านข้างหน้าเมืองวังเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคนสองคนนะคะ เป็นชาวบ้าน เป็นแม่ค้าพ่อค้านี่แหละค่ะ เราจะเอ่อจะใส่หน้าต่างก่อน ใส่หน้าต่างกัน
เขาโคบกันในกลุ่มเลย
โอเค ใส่พอใส่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
สี่เซน
เราจะมาใส่
ไม่รับสายด้วย
หลังคาค่ะ หลังคาแบบเอียนที่หนึ่งนะคะ นั่นแหละ ใส่หลังคากัน เดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่งนะ อืม ก่อนแรก ก่อนที่จะใส่หลังคาเราก็ต้องแบบปิดประตูก่อน โอเค เรามาดูข้างในกันก่อนเลยนะคะ เพราะข้างในนี้ก็แบบ
แกนี่คนเนี้ย